สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่น้อยจะมาสอนวิธีหุงข้าวแบบบ่มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ หรือว่าภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหุงข้าวไม่เช็ดน้ำเนาะค่ะ กับเตาไฟฟ้าหรือเตาแก๊สนะคะ ก็ใส่ข้าวลงไปเท่าที่พี่น้องอยากหุงนะคะ จะหุงหน่อยหุงหลายก็ใส่ลงไปตามปริมาณที่เราจะหุงเนาะค่ะ จากนั้นก็เอาข้าวมาล้างนะคะ เอาข้าวมาล้างแล้วก็เปิดน้ำใส่ค่ะ เฮาสิวัดจากไสคะ เฮาสิวัดจากเฮาเขี่ยข้าวนะคะ เขี่ยข้าวแล้วก็เอามือให้มันได้ ใส่ละกล้องอยู่ไสล่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เฮาล้างข้าวเสร็จแล้วเนาะค่ะ เฮาก็เอาน้ำใส่ข้าว เฮาก็เกลี่ยข้าว เกลี่ยข้าวไปให้มันเรียบแล้วค่ะ เฮาก็เอามือเฮาลงไปจุ่มนะคะ ให้มันได้จากมือที่เฮาไปแตะข้าว บ่ต้องเอามือกดลงไปนะคะ เอาแค่นิ้วนี่ลงไปแตะถืกเม็ดข้าว แล้วก็วัดเบิ่งหนึ่งข้อมือของเฮานะคะ หนึ่งข้อมือของเรา เฮาก็เปิดไฟใส่เลยค่ะ เปิดไฟแฮงก่อนนะคะ ในขั้นตอนแรกก็เปิดไฟแฮง ปิดฝาไว้ก่อน ให้มันเดือดซะก่อน เฮาจั่งลดไฟลงนะคะ แป๊บเดียวก็ได้กินค่ะ หุงแบบนี้ก็บ่ได้ยากนะคะ สำหรับพี่น้องที่บ่มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเนาะค่ะ พอดีแฟนคลับจากอังกฤษเพิ่นอยากกินข้าวเจ้า เพิ่นบ่มีหม้อ เพิ่นให้แม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นข้าวมะลิก็ใส่หนึ่งข้อมือนะคะ หลังจากที่เราเอาข้าวล้างน้ำแล้วเรียบร้อย เฮาก็เกลี่ยข้าวให้มันเรียบแล้วเฮาก็เปิดน้ำใส่ เฮาก็มือจุ่มเบิ่ง ก็หนึ่งข้อมือเนาะค่ะ ถ้าเป็นข้าวมะลินะคะ ถ้าเป็นข้าวเกษตรก็เพิ่มน้ำเข้าไปเป็นข้อครึ่งนะคะ เพราะว่าข้าวเกษตรหรือข้าวขาวน่ะ มันจะแข็ง ดังนั้นมันต้องการน้ำหลาย แต่ข้าวมะลินี่ หุงน้ำส่ำนี้จะพอดีแซ่บนุ่มพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่น้อยก็เปิดเตาแก๊สแล้วนะคะ เดี๋ยวมันเดือด เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งกันนะจ๊ะ เฮามาเบิ่งกันนะคะ หลังจากหม้อข้าวเดือดแล้ว เฮาก็ลดจากไฟแฮงนะคะ จากไฟแรงลงมาเหลือไฟอ่อนนะคะ เป็นไฟ แม่น้อย ไฟของแม่น้อยมีเลข 6 ตอนเริ่มต้นเปิดที่เลข 6 นะคะ พอมันเดือดแล้วแม่น้อยก็จะลดลงมาเหลือเลข 3 ก็เท่ากับว่าจากร้อนแรง จากร้อนที่สุดมาหาตรงกลางนะคะ เฮาก็เปิดไฟกลางนะคะ ช่วงนี้เฮาก็จะเปิดฝาไว้จักหน่อยนึง เพราะว่าฝาของแม่น้อยมันเป็นฝาปิดสนิท อายข้าวมันขึ้นบ่ได้นะคะ อายน้ำมันขึ้นบ่ได้ มันสิดันฝาแล้วมันสิฟูมออก น้ำมันสิล้นออกนะคะ แม่น้อยก็จะเปิดฝาทิ้งไว้จั่งซี้จักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเบิ่งอีกกันต่อไปนะคะ เปิดไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าฝามันบ่มีรูนะคะ ถ้าเฮาเปิดไว้ ถ้าเฮาปิดสนิท น้ำมันร้อน มันสิฟูมออก มันสิเปื้อนไปทางรอบข้าง ดังนั้นเฮาก็สิเปิดฝาแง้มๆไว้จั่งซี้นิดนึงนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ เห็นบ่ มันจะเดือด เฮาก็จะเปิดฝาไว้ หรือว่าเอาออกเลยก็ได้ค่ะ รอสักพักหนึ่งเฮาจะค่อยมาปิดก็ได้นะคะ เอาออกเลยก็ได้ รอสักพักหนึ่งเฮาจะมาปิดฝาข้าวนะคะ นี่ค่ะ คนนิดนึงก็ได้ค่ะ ที่จริงบ่คนก็ได้นะคะ แค่นี้แหละค่ะ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมัน พอแล้วค่ะ ปล่อยมันเดือดของมันไปนะคะ เห็นบ่คะ หลังจากนั้นข้าวเฮาก็จะเริ่มอยู่โตเนาะค่ะ มันก็จะบ่เดือดแฮงแล้วนะคะ ข้าวก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เฮาก็จะปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วลดไฟลงมาเป็นอ่อนสุด ก็คือแม่น้อยเปิดไฟเลข 6 พอมันเดือดแล้วก็หรี่มาเลข 3 ตอนนี้ก็เปิดเหลืออยู่เลข 2 นะคะ ตอนนี้เปิดอยู่เหลือแค่เลข 2 นะคะ เฮาใส่ข้าวเฮาหมนะคะ นี่ค่ะ เหลืออยู่แค่เลข 2 นะคะ ตอนนี้จ้ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะทิ้งไว้ประมาณบ่ถึง 5 นาทีก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนสุกนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้แบบนี้ไว้เลยค่ะ เพราะว่าข้าวเฮาสิหม ไฟเฮาก็หรี่ลงแล้วนะคะ พี่น้องก็ลองไปปรับเบิ่งเตาแก๊สของพี่น้องน่ะ มันสิมีเลขใดให้เฮากะเอาว่า ขึ้นมาสูงสุดให้มันเดือดซะก่อน แล้วก็หรี่ลงมากลาง พอน้ำมันบกลงมาได้ประมาณนี้แล้ว ให้เฮาปิดฝาแล้วเฮาก็หรี่ไฟเป็นเลขเบาๆนั่นนะคะ เพราะว่าค่อยๆ ข้าวให้มันหมขึ้นนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนมันสุกนะคะ เบิ่งนะคะ เห็นบ่คะ ข้าวเฮาหลังจากเฮาทิ้งไว้ประมาณ 4-5 นาทีนะคะ ข้าวเริ่มจับตัว เริ่ม เขาเอิ้นหยังอะ ข้าวเริ่มสุกแล้วนะคะ ข้าวเริ่มสุกแล้ว เนี่ย บ่ได้ยากเลยนะคะ สำหรับเฮาที่เฮาหุงข้าวนะคะ ปิดฝาไว้อีกจักหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มันหมนะคะ ให้ข้าวมันเซ็ตตัว ให้มันขึ้นตัวพอ ถ้าข้าวประมาณนี้แล้ว เฮาก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ปิดไฟได้เลยก็ได้ บางคนก็ปิดไฟแก๊สได้เลย เพราะว่าในเตาแก๊สเฮามันยังมีความร้อนอยู่ ดังนั้นเฮาก็สามารถปิดไฟเฮาได้เลย ปิดไฟเตาแก๊สได้เลย แล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้ อีก 4-5 นาทีข้าวก็เซ็ตตัว เฮาก็ตักกินได้นะคะ ข้าวก็จะอยู่ปกติ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนข้าวเซ็ตตัวแล้วนะคะ นี่กำลังสวยนะคะ รอให้มันหมกว่านี้นิดนึงนะคะ นี่ก็คือข้าวสำหรับข้าวที่เฮาหุงมาแล้วเรียบร้อย เห็นบ่คะ ข้าวหุงเตาไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็หวังว่าเป็นหนึ่งความรู้ให้น้องที่เพิ่นอยู่ทางอิงแลนด์นะคะ ได้กินข้าวเจ้ากันเนาะค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ สำหรับแฟนคลับที่ขอมา แม่น้อยก็จัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาข้าวเฮาน่ากินบ่คะ หมแล้วน่ากินเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะตักใส่จานให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ เห็นบ่คะ หน้าตาข้าวเฮานะคะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของข้าวที่เฮาหุงจากการหุงข้าวเตาแก๊สแล้วก็บ่เช็ดน้ำนะคะ หุงข้าวเตาไฟฟ้าแบบไม่เช็ดน้ำ แบบไม่มีหม้อหุงข้าวเนาะค่ะ ออกมาก็นุ่ม น่ากินเหมือนกันนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ หนึ่งความรัก หนึ่งความปรารถนาดีจากใจของแม่น้อยนะคะ จัดให้แฟนคลับ สำหรับแฟนคลับที่ขอมาเนาะค่ะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับแฟนคลับนะคะ หนึ่งความรัก หนึ่งความปรารถนาดีจากใจของแม่น้อยเช่นเดิมจ้า ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บๆ